ถ้าจะลุ้นแล้วให้มันสนุกนะ มันต้องมี mission มันต้องมีภารกิจเกิดขึ้น สมมติถ้าบันเทิงไทยรัฐเนี่ยนะ ได้ 0.9 ขึ้นมา
ทำยังไงล่ะคะ
ให้แจ็คกะลีนใส่บิกินี่หน้าตึกไปเลย
แต่เดี๋ยวนะคุณเอส กันตพงศ์จะถอดเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะมีคนหนึ่งที่ถอด เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเอส กันตพงศ์นะคะตอนละครสารวัตรใหญ่ออกอากาศเรตติ้งสูงถึง
ค่ะ อืม
11 ค่ะ
โอ้โฮ
เอส กันตพงศ์เนี่ยก็เลยคืนกำไรให้กับคุณผู้ชม ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเน้นๆไปเลย
อ๋อ
มีติดแฮชแท็กเป็นของตัวเองด้วยว่าสารวัตรใหญ่เอสก็ใหญ่
อ๋อหมายถึงกล้ามใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่แจ๊คเราไม่ได้คิดอะไรลึกเลย เพราะว่าหุ่นเขาดีขนาดนี้งานดีขนาดนี้เรามองแต่กล้ามเขาเท่านั้นแฮชแท็กสารวัตรใหญ่เอสก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ พ่อเนาะ เออ
ตอนนั้นค่ะ mission complete ไปแล้วนะจ๊ะก็มีการแบบถอดเสื้อโชว์ลอนกล้ามนิดนึงไปแล้วนะคะสาวๆก็กรี๊ดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยเอสก็เลยขอส่งต่อ
อืม ค่ะ
mission นี้ให้กับนางเอกละครเรื่องเพลิงไพรน้องปูเป้คนสวยน่ารักสวยแบบแบ๊วๆสวยน่าเอ็นดูอ่ะ
อ๋อสวยจังเลยลูก ค่ะ
ถ้าเรตติ้งละครเรื่องนี้นะไปถึง7นะปูเป้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างแล้วแหละต้องทำอะไรสักอย่างแล้วและก็เป็นสิ่งที่ปูเป้เองก็ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเลยจะเป็นอะไรไปฟังปูเป้เฉลยกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ปรึกษาน้องเลยนะคะ ไม่ปรึกษาน้องเลยนะคะ พอสัมภาษณ์ปุ๊บพูดเลยค่ะ ตกใจมากเรตติ้งขึ้นแบบพุ่งมาก ตกใจมากค่ะ เมื่อตอนบ่ายเห็นเรตติ้งก็เลยคิดว่าโอ้ถึง7แน่เลย ถ้าถึง7ก็คือคนดูเขาอุตส่าห์ดูแล้วก็เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจขนาดนี้แล้ว ถ้าถึง7เมื่อไหร่ก็อยากจะให้คนดูทุกคนสมหวังค่ะ
ปูเป้เคยแบบเซ็กซี่ขนาดบิกินี่เลยไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยเป็นครั้งแรกค่ะ ไม่เคยใส่บิกินี่ลง IG เลย หรือว่าถ่ายรูปโป๊ๆไม่เคย
อืม
เอาล่ะไปติดตามกันว่า
ค่ะ
mission ครั้งนี้ภารกิจครั้งนี้น้องปูเป้จะทำได้สำเร็จหรือไม่ถ้าละครเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
0.7 ขึ้นมาทำไง
เพลิงไพรเนาะโอ้ตอนนี้กำลังเข้มข้นด้วยนะคะ
ได้เห็นบิกินี่นะ
เออ
แล้วก็อยากให้ปูเป้ท้ากลับพี่เอสอีกสักรอบดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรคะพี่ถอดเลย
ลองดู ถอดเลย
เออ
หมายถึงโชว์กล้ามนั่นแหละอยากดู
ตายแล้ว เอออา